สวัสดีครับ ปืนยิงปลาราชสีมาครับผมวันนี้ จะมาอัปเดตงานครับ ก็คือว่า ท้ายนะครับท้ายตัว 2003 นะครับชุด 2003 ชุด 2005 รางสีบอลรางสีดำนะครับ ตอนนี้ที่ท้ายไม้สะเดาของผมนะครับไม้หมดนะครับผม ไม้สะเดาผมหมดตอนนี้ผมเหลือแต่ไม้ประดู่นะครับ ก็คือว่าไม้ประดู่เนี่ย ถ้าอยู่ในชุด 2,300 เนี่ยผมก็จะคิดเพิ่ม200 บาทนะครับ คิดเพิ่ม200 บาทเพราะว่า คนตัดไม้เนี่ยผมได้คนตัดไม้คนใหม่มานะครับ ก็คือไป ได้ ช่างไม้ เจ้าไม้คนใหม่นะครับคนเก่าเขา ไม่ว่างผมก็เลยได้คนใหม่แล้วที่คนใหม่เขาก็เลยมีไม้ประดู่ให้ก่อนนะครับผมก็เลยเอามา ขายก่อนครับไม่งั้นไม่มีของขาย ก็จะเป็นชุดไม้ประดู่นะครับบวก200นะครับ สำหรับชุด 2,300 ถ้าเกิดเป็นไม้ประดู่ก็บวก200ก็เป็น 2,500 ราคารวมส่งนะครับ ตอนนี้ชุด 2,300 ราคา 2,300 เลยครับไม้สะเดา ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับนะ บางคนผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้แจ้งบางคนไปที่สั่งมานะครับเพราะว่าก็มีเยอะอยู่ฮะ เยอะอยู่ครับ สำหรับชุด 2,300 เปลี่ยนแต่ท้ายนะครับเป็นไม้ประดู่แทนนะครับ ถ้าเป็นมือสอดนะครับ ถ้าเป็นมือสอดเนี่ยจะอยู่ จากปกติ 2,500 ก็จะเป็น 2,700 นะครับ เดี๋ยวผม ไม้ประดู่กับไม้สะเดาจะต่างกันก็คือ สักครู่นะครับ ไม้ประดู่กับไม้ประเดา <laughs> ไม้ประดู่กับไม้สะเดา จะต่างกันก็คือ ความแข็งนะครับ ไม้ประดู่เนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้สะเดาเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้ประดู่เนี่ยแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะมีน้ำหนักเบากว่าไม้สะเดานะครับ ก็คือ มันเป็นไม้ที่ดีกว่าครับดีกว่าไม้สะเดามันคนละชนิดนะครับนะ เป็นไม้เนื้อแข็ง น้ำหนักเบานะครับ ไม่หนักมากนะครับ ครับอย่างเช่นมือสอดแบบนี้ครับ ถ้าชุด 2,500 นะครับปกติรางสีบอลเนี่ยจะอยู่ 2,500 นะครับ ก็บวกไป200นะครับถือว่าถูกอยู่นะครับผม ก็เกินกันนิดหน่อยใช้ยาวๆครับอันนี้จะใช้ยาวมากครับประดู่เนี่ยนะครับ ลายก็อยู่ประมาณนี้ลายไม้ ไม้เนื้อแข็งนะครับ สะเดาไม้เนื้ออ่อนนะ ครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้แจ้งไปนะครับ เพราะว่า ก็ เดี๋ยวรอประกอบ แล้วก็จะ เสร็จแล้วก็จะทักบอกนะครับอย่างวันนี้ก็น่าจะ อันนี้ก็น่าจะเคลือบเสร็จแล้วเคลือบ ข้างในก็เคลือบมีอยู่สองตัว นะครับผมก็มาแจ้งไว้นะครับ ส่วนท้ายเปล่าครับคนที่ซื้อท้ายเปล่าผมนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับไม้สะเดานะ เหลือแต่ประดู่นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ